ครับทุกคน ครับวันนี้เช้าวันเสาร์เป็นประจำแล้วครับที่เราจะมา Morning Talk กัน วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยทุกอาทิตย์ที่เราจะมาทำกิจกรรมก่อนที่จะทำงานให้ชีวิตมีการกระปรี้กระเปร่าก่อนที่จะออกสู่การทำงานนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันพระนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่นำ ไหว้พระสักหน่อยจะได้ปลอดโปร่ง สมองแล่นนะครับ ขอเชิญป้าครับ
อ้าวพรุ่งนี้วันพระนะ
ครับ
ป้าจะพาสวดมนต์วันนี้พรุ่งนี้ไปทำบุญกันนะ
ครับ
จ้า ยกมือ
ครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สังฆังนามามิ
เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรโมชั่นที่มันจะมีในเดือนนี้ถึงเดือนสิ้นเดือน30ของ30กันยานะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นของสปาร์คเดี๋ยวพนักงานขายหรือพนักงานต้อนรับเวลาลูกค้ามาถามก็แนะนำเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นสปาร์ค ชีวิตดีๆต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมามันเป็นโปรโมชั่นเสริมของเราก็มี แถมบัตรคูปองเติมน้ำมันมูลค่า 2,000 บาทนะครับแล้วก็เป็น ชุดบำรุงรักษา อะไหล่นะครับคูปองอะไหล่ ทั้งหมด รวมมูลค่า 4,222 บาทก็รวมเบ็ดเสร็จก็เป็น 6,222 บาทนะครับแนะนำด้วยนะครับสำหรับพนักงานขาย สำหรับสปาร์คแนะนำไปครับเดี๋ยวแล้วก็มีอีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือของ R3 กับ MT03 ต่อเนื่อง ต่อโปรโมชั่นเหมือนกันมี gift voucher ให้ครับ มีแถมประกันพรบ คร่าวๆนะครับเดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดเอานะครับเดี๋ยวผมให้เสมียนปริ้นเอกสารไปเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมให้ ฝ่ายบริการ ก็มีข่าวสารแจ้งเพิ่มเติมนะครับเชิญครับ
ครับก็คือมีปัญหาของ M slash นะครับอยากให้ทุกสาขา รับทราบทุกคนก็คือปัญหาคือเรียกรถกับศูนย์บริการเพื่อเปลี่ยนขั้วไฟ ของชุดสวิตช์กุญแจก็คือถ้าเป็นไม่ได้อยากให้ทุกคนไปเปิด ไปดูปัญหาเทคนิคนิดนึงจะมีหมายเลขเครื่อง มีหมายเลขเครื่องรถที่แก้ไขแล้ว ก็คือถ้าลูกค้ามาก็คือทุกคนให้ดูหมายเลขเครื่องนิดนึงว่าเป็นการแก้ไขหรือยัง คือถ้าอย่างคันที่ว่ายังไม่ได้แก้ไข มันจะไม่มีสติ๊กเกอร์สีเหลืองแปะข้างท้าย ถ้าขณะที่แก้ไขแล้ว มันจะมีสติ๊กเกอร์สีเหลืองแปะตรงท้ายบริเวณใต้เบาะ ก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็คือให้ทุกคนเปิดดูนิดนึงมันเป็นคู่ไอเป็นไอ้นี่ฮะเป็นปัญหาเทคนิค เฉพาะ M slash อย่างเดียว ครับ ถ้าอย่างใคร ไม่เข้าใจหรือ ไม่รู้เรื่องให้ไปดูในปัญหาเทคนิคที่ส่งไปให้นะครับ ทุกสาขาเลยครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม
ก็ออกกำลังกาย
ครับ เดี๋ยวพี่เป็ดจะนำออกกำลังกายในต่อไปก่อนที่จะเริ่มทำงานจะได้กระปรี้กระเป๋ามีแรง ทำงานสู้กับงานของวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เป็ดเริ่มครับ
อ๋อออกกำลังกายสะบัดมือใช่ไหมคะ ไม่สะบัด
อ่ะสวัสดีอ่ะ
อ่าสะบัด
สะบัดเลย
อ่าเท่าไหร่
ค่ะ
ไหนเยอะไหม
ขา
สะบัดขาด้วยครับ
เอวเอวเอว
เอวเอ
โอ้ยเดี๋ยวอีกแล้ว
เอวอ่ะ
ว
โอ้ย
ไหวมาก
เฮ้ย
อ่า
แสดงใหญ่เลยอ่ะเออ
เออเอาไหลไหลไหลอ่ะ
อะไร
ว่า
เออ
จะไปแสดงใหญ่เลย
เออ
เออโอ้โห
หมุน
ไม่สงสารไม่
จับเออ อ่ะ
ไม่สงสารคนเป็นโรคข้อเลย
พอ อ่ะพอแล้ว
ข้อออกค่ะ
โอเคครับ
จ้า
ขอบคุณ วันนี้ก็ขอบคุณพนักงานทุกคนและทุกแผนกมา
จบตอนนี้
ก็อัดคลิปอยู่ เนี่ยมันจะไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับ พร้อมที่จะเริ่มทำงานในวัน หยุด สุดสัปดาห์พรุ่งนี้ก็จะหยุดร้านแล้วนะครับ จะได้เต็มที่กัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
จ้า จ้า
ครับ